สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งเกษตรกรนะคะ กลุ่มที่แจ้งบัญชีธนาคารใหม่ ก็ตอนนี้ก็เตรียมโอนเงิน ห้าพัน บาทให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับธกส.เตรียมโอนเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาทรอบที่สองให้กับกลุ่มแจ้งบัญชีธนาคารใหม่จำนวน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ราย ในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้นะคะ ใครยังไม่ได้รับเงินอย่าลืมเช็คสิทธิ์ค่ะ สำหรับความคืบหน้าโครงการเยียวยาเกษตรกรนะคะ ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ให้ธนาคารธกส.นะคะทยอยโอนเงินเยียวยารายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน ซึ่งเป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม หกสาม ซึ่งมีการโอนมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ โดยเกษตรกรได้รับสิทธินั้นจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ล่าสุดนะคะ รองผู้จัดการธนาคารธกส.ก็ได้กล่าวว่าในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ธนาคารจะโอนเงินรอบที่สองของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ำนะคะว่ารอบที่สองของเดือนมิถุนายนค่ะ ให้กับกลุ่มเกษตรกรที่แจ้งหมายเลขบัญชีเข้ามาใหม่ หลังไม่สามารถโอนเงินให้ได้ เนื่องจากไม่พบหมายเลขบัญชีเดิมในระบบนะคะหรือหมายเลขที่ระบุไว้ไม่ถูกต้อง ซึ่งดำเนินการแจ้งบัญชีนะคะ หรือว่าแจ้งเลขบัญชีธนาคารที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม จำนวน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ราย เป็นเงิน สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทนะคะ หลังจากวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ธนาคารโอนเงินเยียวยาผ่านบัญชีต่างธนาคารไปแล้วนะคะ ในระบบพร้อมเพย์ในรอบที่หนึ่งของเดือนพฤษภาคมก็คือโอนไปแล้วนะคะสำหรับรอบที่หนึ่งคนที่มีบัญชีต่างธนาคารนั่นเองค่ะ ส่วนรอบที่สามจะโอนให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามล่าสุดธนาคารโอนเงินเดือนที่สองนะคะ ก็คือมิถุนายนนั่นเองให้กับเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งรายชื่อมาให้แล้วจำนวน เจ็ดจุดสามศูนย์ ล้านรายนะคะ วงเงินประมาณ ส มหมื่นหกพัน ล้านบาทนะคะ ส่วนเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับธนาคารนะคะ เนื่องจากอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบบัญชี สี่หมื่นแปดพัน กว่ารายนะคะ และและเกษตรกรที่ไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ เพราะว่าเกษตรกรไม่ได้แจ้งเลขบัญชีของตนเองเอาไว้ในระบบจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ารายค่ะ รวมทั้งสิ้น สองแสนเจ็ดสิบสี่ รายนะคะ ซึ่งหากธนาคารตรวจสอบบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ จะโอนเงินให้ภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ ทั้งนี้อยากให้เกษตรกรอีกจำนวนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะคะ ซึ่งทางธนาคารไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ เนื่องจากไม่แจ้งเลขบัญชีของตนเองเอาไว้ในระบบ หรือว่าชื่อบัญชีไม่ตรงกับผู้รับสิทธิ์ เข้าไปกรอกเลขบัญชีธนาคารที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ของธนาคารใดก็ได้ เพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยานี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรกลุ่มที่แจ้งธนาคารใหม่นะคะ ก็คือแจ้งเลขบัญชีธนาคารใหม่ที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่าธกสไม่สามารถโอนเงินให้ได้เพราะว่าไม่พบเลขบัญชีธนาคารนะคะ ตอนนี้ก็กลุ่มนี้นะคะก็จะได้รับเงินแล้วนะคะ มีจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบเจ็ด รายนะคะ ในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้สำหรับอีกประมาณ สองแสน กว่ารายก็อย่าลืมไปแจ้งเลขบัญชีด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยาค่ะ